ตำนานพระนอนกินเณรแห่งจังหวัดนครสวรรค์ โดยเรื่องสยองขวัญนี้เกิดขึ้นเมื่อนานมาแล้ว ที่วัดเขากบจังหวัดนครสวรรค์ แต่ก่อนวัดแห่งนี้เคยเป็นวัดร้าง ต่อมาได้มีหลวงพ่อรูปหนึ่งเข้ามาบูรณะ ชาวบ้านเนี่ยก็ได้ทยอยกันมาทำบุญ และก็มีบางคนทยอยกันมาบวชพระบวชเณรเป็นจำนวนมาก แต่แล้วเหตุการณ์ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้น เมื่อมีเณรหายตัวไปอย่างลึกลับทีละคนทีละคน ต่อมาพระที่ดูแลโบสถ์ก็สังเกตเห็นว่า ได้มีจีวรขาดขาดๆไปติดอยู่ที่ปากของพระพุทธรูปองค์หนึ่ง และพระพุทธรูปองค์นั้นก็มีขนาดที่ใหญ่ขึ้น เหตุการณ์สยองขวัญนี้ก็ยังไม่จบ เพราะว่ามีเณรหายตัวกันไปอย่างต่อเนื่อง เจ้าอาวาสมีลางสังหรณ์จึงได้รีบวิ่งไปที่โบสถ์และสิ่งที่ทำให้เจ้าอาวาสตกใจมากนั่นก็คือ พระพุทธรูปองค์ดังกล่าว จากตอนแรกที่เป็นท่ายืนกลับเปลี่ยนเป็นท่าที่นอนตะแคง และมีขนาดที่ใหญ่ขึ้นมากๆ และยังพบเศษจีวรที่ติดอยู่ที่ปากองค์พระพุทธรูปนี้อีกด้วย เจ้าอาวาสไม่รอช้าจึงได้รีบทำการ